ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม น้องมัสแตงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่มีการส่งมอบเข้าสู่ต้นธรฟาร์มนะครับวันนี้ก็มาถึงฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแล้วก็ดูพัฒนาการของน้องเขานะครับแล้วก็ในส่วนของแม่อุ้มบุญของเขาก็ยังอยู่นะครับผมนี่ยังไม่ได้แยกไปไหนนะครับวันนี้ก็จะพามาพูดคุยกับทาง เสี่ยต้นกันนะครับผมนี่ ว่าเป็นยังไงพัฒนาการของน้องเขาทำไมถึงตัดสินใจซื้อมานะครับผมก็ก่อนอื่นก็ไปพูดคุยทักทายแนะนำกับทางพี่ต้นก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้นครับเจอกันอีกแล้วนะครับผม
ครับผม
อย่างเป็นทางการครับตอนนี้อยู่ที่ต้นธรฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่ครับ
ปัจจุบันน้องมัสแตงอายุกี่เดือนแล้วครับพี่ต้นตอนนี้
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม เป็นไงครับหลังจากพัฒนาการวันแรกที่ผมไปถ่าย
ที่เชียงยืนใช่ไหมครับ
ที่เชียงยืนนะครับผมที่มันนอนอยู่ตอนนั้นใส่ขลุมให้วันแรกเลยนะครับผม
<laughs> ใช่ครับ
พี่ต้นครับไปไงมาไงพี่ต้นถึงตัดสินใจซื้อตัวนี้จากซุ้มต่อสิงโตครับ
คือตอนแรกผมชอบตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า น้องนุชที่เชียงยืนเขาจะขายมาแตงก็เลยไม่กล้าคุยกันนะครับ
อ๋อ ครับ
พอเห็นเสี่ยตุ้มตอนสิงโตซื้อไป ก็เลยอยากได้ก็คุยกับแกมาตลอดครับว่าพี่ตุ้มครับพี่ตุ้มจะแบ่งน้องได้ไหม
อ๋อ
พี่ตุ้มก็บอกว่าเดี๋ยวขอพี่ดูมันก่อน
ครับ
พอดีวันนั้นได้เข้าไปเล่นกับพี่ตุ้มก็เลยไปเห็นน้องเขา ก็เลยบอกพี่ตุ้มครับผมขอเถอะครับตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวผมจะขอไปทำประกวด
ครับ
กับว่าอนาคตข้างหน้าเผื่อจะขยายพันธุ์เจาะไข่แบ่งเพื่อนๆนะครับ
ครับ
พี่ตุ้มก็เลยบอกว่าเอาถ้าเป็นน้องชาย รักก็เลยแบ่งให้นะครับแต่พี่ตุ้มก็บอกว่ายังไงก็เมื่อเจาะไข่แล้วขอพันธุกรรมพี่ด้วยผมก็เลยว่าไม่มีปัญหาพี่ตุ้มผมเจาะได้ผมให้พี่ตุ้มก่อนเลย
ครับผม อ๋อ ครับ
ก็เลยสรุปได้กันครับ
ครับ
พี่ตุ้มก็เลยใจอ่อนให้นะครับ
อ๋อ คือ
ดู
ค่าตัวเต็มๆอยู่ที่
1,500,000 ครับ
1,500,000นะครับก็แสดงว่าวันนั้นที่มอบกันอยู่ที่มิเชียงยืนนะครับผมคือทางพี่ต้นก็ไปนะแต่ไม่พูดก็ยืนมองอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลย
ยืนมองครับ
ก็แสดงว่าจะเอาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ใช่ครับตอนนั้น1 ล้านบาทผมก็ว่าจะเอาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับแต่พอดีเขาคุยกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้ววันนั้นผมก็ให้พี่ตุ้มแล้วด้วยนะครับ <laughs> ให้พี่ตุ้มในราคา 200,000ให้กำไรแก
ครับผม
200,000 วันนั้นเลย
โอ้
แต่พี่ตุ้มแกไม่แบ่ง
ไม่แบ่งนะครับผม
ครับ
และหลังจากนั้นที่วันที่ไปรับมอบจาก ทุมต่อสิงโตมีคนโทรมาให้หลังจากนั้นนะครับ เขาให้เท่าไหร่พี่ต้นตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะมีคนให้กับพี่ตุ้มกันนะครับ ล้านเท่าไหร่นี่แหละครับแต่พี่ตุ้มแกก็ไม่แบ่งนะครับ
เออ
พอดีพี่ตุ้มแกยังรักอยู่ด้วยครับตอนนั้นแกก็เลยบอกว่าขอดูไอ้นี่ก่อนผมก็ตามไปดูกันตลอดไปดูกับแฟนไปดูกับทอนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พอดีพี่ทอนชอบก็เลยตามไปดูจนพี่ตุ้มใจอ่อนนะครับ
อ๋อ <laughs> ครับพี่ทอนไปนี่ใจอ่อนแน่นอนครับผม
ครับ
แล้วพี่ต้นครับหลังจากที่วันแรกที่พี่ต้นไปยืนดูอยู่ที่มิเชียงยืนพัฒนาการของเขานี่ต่างกันเยอะไหมครับ
ถ้าดูจากในคลิปเนาะถ้าคนติดตามมัดแตงอยู่นี่ลองไปดูนะครับวันนั้นกับวันนี้
ครับ
คือสังเกตนะครับกล้ามเนื้อขานะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยครับกล้ามเนื้อขาตอนนี้นะครับมาแบบอลังการมาก
ครับผม นี่
นี่ครับข้อดีของชัฟเรียว
นะครับผม
168นะครับ
ครับผม
กับ แม็กซิมัส
ครับนี่ดูฝั่งด้านนี้นะครับผม
ดูนะครับ นี่ดู
ดูกล้ามขา
กล้ามเนื้อนะครับดูกล้ามเนื้อกันชัดๆนะครับ
ครับ
วันนี้ได้มาที่ต้นทอนฟาร์มแล้วก็เลยได้ดูชัดกันหน่อยนะครับ
<laughs> เอาชัดๆไปเลย
วันนั้นพอดีคนเยอะไม่กล้าดูของเขา
ครับ <laughs>
<laughs> ครับอันนี้ก็
นี่
นี่เดี๋ยวตอนนี้ พี่ตุ้มน่าจะไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับผมก็เลยเดี๋ยวผมจะมาสร้างกล้ามเนื้อเขา
ครับ ครับ
นะครับขอเวลาต้นทอนอีกสัก2 เดือนเดี๋ยวมาชูมาดูกันอีกทีนึงนะครับว่า
ครับผม
มัดแตงจะมาขนาดไหน
เดี๋ยวผมก็จะติดตามพัฒนาการของน้องมัสแตงจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับผม
ครับ
อันนี้น้องเขายังไม่ได้ฝึกยงมานะครับผมนี่เพิ่งจะมาฝึกอยู่ที่ต้นทอนฟาร์มเนี่ยครับ
ยังครับ นี่ครับเพิ่งฝึกได้วัน2 วันเนี่ยครับ
เนี่ยครับ
ก็กำลังเริ่มยืนได้เริ่มนิ่งครับ
ครับผม
เริ่มนิ่งให้ต้นทอนฟาร์มแล้วนะครับ
นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับเหลี่ยมตัวเป็นไงพี่ต้นสุดยอดเลยใช่ไหมตัวนี้
ผมว่า ตั้งแต่ซื้อวัวมาก็ผมว่าผมมองไม่พลาดนะครับก็
ครับ
ยังไงก็ไม่รู้ครับใจเรารักครับ
ครับผมแล้วทีนี้เมื่อกี้เห็นพี่ต้นพูดไว้คำหนึ่งว่า จะมาทำประกวด
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับท้ายมัดแตงก็จะเป็นนายทีทีนะครับ
ท้ายมัสแตง
ตัวนี้เราจะใส่ 999/9 ครับ
โอ้โหใส่ 999/9 เลยนะครับผม
ครับเพราะว่าผมมีตัวหนึ่งที่ผมใส่ตอง9ไปแล้วแล้วเขาขอแบ่งไปแล้วคือเจ้าแซลมอน
ครับ ครับ
ถ้าคนเห็นคนจำได้เนี่ยพอดีแซลมอนไปอยู่สุพรรณแล้ว
โอ
ก็เลยจะเอามัดแตงมาใส่ 999/9 ครับ
ครับผม
นะครับตัวนี้
อันนี้จะเห็นในสนามประกวดในนามของต้นธรฟาร์มแน่นอน
แน่นอนครับ
ไม่มีซุ้มอื่นเอาไปเดินสนามนะพี่
ครับวันที่ผมไปเอาของพี่ตุ้มวันแรกนะครับ
ครับ
ที่เอาไปที่บุญชูไปนะครับ
ครับ
ก็มีคนโทรมาให้200,000เลยครับ
ให้กำไร200,000วันที่ส่งมอบกันเลยหลังจากนั้น
ใช่ครับใช่ครับให้ราคาเขาไปที่1,700,000
โอ้นี่พี่น้องมีผู้มาขอแบ่งหลังจากมือที่ส่งมอบกันนะพี่น้องครับมีคนมาขอซื้อต่อจากต้นทอนนี้1.7
ใช่ครับ
ล้านนะครับพี่น้องก็แสดงว่าได้กำไร200,000ในวันนั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ปล่อย
พี่ธรไม่ปล่อยครับ
พี่ทอนไม่ปล่อยนะครับ
พี่ธรบอกขอให้มันมา ถ้าพูดหยาบๆก็มาขี้ใส่ต้นทอนหน่อย
<laughs> คือเพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมอันดับโลกครับผมแม่เขาอันดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ถ้าเทียบแล้วตัวนี้คือเป็นเหลนของ อีเล8/9
อิเล8/9
ครับ คือ แม่เขาเนี่ยเป็นลูกของ เป็นหลานของอีเล8/9ตัวนี้ก็คือเป็นเหลน
ครับ
นะครับ
นี่แล้วก็สายพ่อของเป็นสโมกกิ้งกันนะครับผม
ใช่ครับเป็นสโมกกิ้งกันครับ
นี่เบื้องกล้ามเนื้อพี่น้องครับนี่
ดูกล้ามเนื้อครับ
เห็นไหมพี่น้องไอจากวันแรกที่มันยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่ตกใจตื่นคนมาอยู่ทางต้นธรฟาร์มได้ไม่กี่วันนะครับเริ่มยืนได้แล้วนะพี่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
อีกไม่กี่วันก็จะเดินตามหลังได้แล้วครับผมตัวนี้
ใช่ครับขอเวลาอีกผมบอกแล้วประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ
ครับผม เดือน2 เดือนแล้วก็จะเปลี่ยน
แล้วก็ ครับตอนนี้ผมคุยกับเจ้าของของนุชนะครับนุชเชียงยืนว่าขอแม่เขาอยู่ให้มันครบสัก9 เดือนก่อน
โอ้จะให้กินนม
ทีแรก ใช่ครับจะให้เขากินนมเต็มๆพอดีนุชก็สนิทกันครับน้องเขาก็เลยว่าโอเคครับพี่ต้นไม่มีปัญหาครับให้พี่ต้นให้น้องเขาอยู่เลยครับเต็มๆ
ครับ ครับ ครับผม ก็คือ
ก็เลยข้อดีไปครับของมาแตง
ครับ หลังจากคลิปนั้นที่ลงไปนะครับก็มีคนบอกว่าทำไมไม่ให้เขารอหย่านมก่อนนะครับ
ครับ
ผมคือก็แม่เขาไปด้วยนะครับที่เป็นแม่อุ้มบุญนะครับผมแม่ก็ยังอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ทางพี่ต้นเนี่ยก็จะให้กินนมแม่อยู่ประมาณสัก9 เดือนนะครับผมนี่
ใช่ครับ
เป็นแม่บีฟมาสเตอร์ตัวยาวๆซึ่งน้ำนมดีมากนะครับตัวนี้ นี่
ข้อดีของมิมาสเตอร์เขาบอกเลยครับวัวตัวไหนที่ เห็นไหมฮะที่นมด่าง
ครับผม
คือวัวตัวนั้นจะเป็นนมน้ำนมครับ
สายน้ำนม
สายน้ำนมครับ
นี่นะครับพี่น้องครับอันไหนนมด่างจะเป็นสายน้ำนมซึ่งน้ำนมดีมากนะครับพวงยางใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ขอซื้อน้องนุชเขาก็ไม่ขายนะครับ ตัวแม่
แม่ตัวรับนี่ก็ไม่ขายนะครับผม
ไม่ขายครับไม่ขายพอดีนุชเขาก็จะไปเจาะไข่ครับ
อันนี้ทำเขาเรียบร้อยหายสนิทแล้วเด้อ
ทำเขาเรียบร้อยครับ หน้าสวยมากครับดูหน้าครับ
หนาสวยแล้วเด้อพี่น้องอันนี้หนาวัวงัวนอกนะครับเด้อเกิดจากวัว ET นะครับพี่น้องตัวนี้
ครับมาจากนอกแท้ครับตัวนี้
มาจากนอกแล้วก็ในส่วนของใบเพชรเนี่ยก็สามารถเป็นใบเพชรนอกว่าพี่ต้นตัวนี้
ผมว่าจะทำทั้งใบเพชรนอกแล้วก็ใบเพชรไทยเลยครับ
โอ้ขอทั้งไทยทั้งนอกนะครับผม
ใช่ครับใช่
นี่นะครับพี่น้องครับใครก็รอติดตามน้องมัสแตงได้ที่สนามประกวดด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ครับตอนนี้ยังถือว่ายังยืนไม่ค่อยเก่งแต่ก็โอเคครับเริ่มรู้ท่าทางการยืนเขาแล้วเห็นไหมฮะ
หลัง ครับผม นี่นะครับหลังจากวันแรกนะครับเนาะ
เรียกเขา
นี่พี่ต้นแล้ว วัวตัวนี้ครับพี่ต้นครับถ้าพี่ต้น อยากจะทำในส่วนของการเจาะไข่เนี่ย
เจาะไข่ครับ
อีกนานไหม
ก็ที่คุยกับนุชนะครับเจ้าของมิตรเชียงยืนศูนย์ IVF นะครับก็คุยกันว่า ประมาณสัก12เดือนครบปีเนี่ยครับเราจะไปเช็ครังไข่กันดู
โอ้
ว่ารังไข่เขาพร้อมหรือยัง
ครับ
ถ้าพร้อมก็จะเริ่มเจาะเลยครับ
ครับผมอันนี้ดูนะครับชีสครับผมนี่
ดูชีสดูขานะครับกระทู้ขาที่ใหญ่และตรงมาก
พังผืดยาว ดู ครับ
เนี่ยครับเขาเรียกว่าพลังกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อลงมาลึกเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ลึกมากนะครับพี่น้องดูไกลๆนี่เป็นวัวที่ลึกมากแล้วก็
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เขายังมีพุงอยู่ครับ
อีกสักหน่อย
มันก็เลยหลังก็ยังไม่ยืดไปนะครับเดี๋ยวดูเวลาที่เขาออกมาวิ่งแล้วอะไรแล้ว
ครับผม ครับ
กล้ามเนื้อท้องเขายุบลง
ครับ
สันหลังเขาก็จะยืดออก
หลังก็จะตรงขึ้น ครับผม
ครับ
อันนี้หลายๆคนอาจจะเบิ่งว่ามันหลังแอนยนนะครับพี่น้องครับแต่เมื่อเขาสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาได้หลังมันก็จะค่อยๆขึ้นนะครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเรา ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้นี่ตะหนอก
เม็ดสีเขากำลังเริ่มมานะครับ
เม็ดสีเข้มเลยนะครับหลังจากวันแรกเดือนแรกสีจะออกเหลืองๆอยู่เนาะตอนนั้นเนาะที่เห็นไหมพี่น้องครับสีเริ่มเปลี่ยนเลย
ใช่ แล้วเห็นไหมครับวันนี้เขาเริ่มนิ่งเขาเริ่มอยู่ให้เราเกาเขาเราเล่นได้นะครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาก็รอติดตามผลงานพี่ต้นฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับเผื่อมีคนสนครับ
081-964-7971 ครับ
ครับ
เพื่อนๆคนไหนอยากมาชมมาดูได้นะครับมาแต่งอยู่นี่ตลอดนะครับตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ที่ต้นธรฟาร์มนะครับผมพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองยโสธรนะมาชมได้ทุกวันนะครับผม
ครับ แล้วก็ ครับ ครับ
นี่นะ
แล้วก็เพื่อนๆบางคนมาจังหวะดีหน่อยก็เดี๋ยวจะได้เห็นเจ้าซาร่าด้วยครับซาร่าก็จะเอากลับมาพัก
ซาร่า จะกลับมาแล้วซาร่านะครับผม
ใช่ครับซาร่าตัว2 ล้านนะครับจะเอากลับมาพัก
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้หยุดเจาะไข่นะครับก็เลยจะเอากลับมาพักที่ฟาร์มก่อนให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อน
ครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลือดร้อยจากต้นธรฟาร์มนี่ก็พอมีให้พี่ให้เราเยี่ยมชมตลอดเด้อครับเด้อชอบแบบไหนมาเลือกมาชมได้เลยนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ นี่นะครับแม่ตัวรับแม่อุ้มบุญของเขาก็ยังอยู่ด้วยนะครับผม นี่ น่าจะเลี้ยงลูกเก่งหน่อยพี่น้องครับดูเขาห่วงลูกมากเลยแต่ว่าไม่ดุนะครับผมตัวนี้
ปล่อยให้เดินแล้วนะครับ
ปล่อยให้เดินเลยพี่ต้นเอาไปลูกได้เดินเดินเดินนี่น้องมัสแตงครับผม
ครับ ดูมาแต่งเดินนะครับ
มัสแตง นี่ครับผมได้ยนโฉมแบบเต็มๆเลยทีนี้นะครับ นี่ดูเลย
ดูนะครับวัย3 เดือนกว่านะครับ
นี่ตัวใหญ่
จะเท่าแม่แล้วครับ
อันนี้ไอ้เทียบกับเทียบงบบ้านเขาก็จะเป็นงบปันหาเดือนพี่น้องครับมันตัวใหญ่เนาะนี่เบิ่งความลึกยุคตอนยุคกับแม่นะครับพี่น้องนี่ มัสแตงในวัย3 เดือนกว่านะครับ
ดูท่าเดินนะครับคุณชูเขาจะคือสไตล์วัวนอกเขาจะยก
เข้า ครับ
เขาจะเดินยกดีมาก
หนังคอมันคือยุ่ยแต่พี่น้องครับอ้วนเอาก็เข้าสู่ต้นธรฟาร์มอย่างเป็นทางการครับใครอยากมาเยี่ยมชมมาได้ที่จังหวัดยโสธรครับสำหรับคลิปนี้ก็มี แค่นี้นะครับผม
ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ต้นจากต้นธรฟาร์มครับก็ขอสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ